สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอแนะนำตัวก่อนเลยแล้วกันนะคะ แป้งเส้นศิรินยาลาน้ำเที่ยงค่ะ
คิตตี้ปิยพรชัยสงครามค่ะ เราสองคนเป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ประจำหอโหวดร้อยเอ็ดหรือร้อยเอ็ดทาวเวอร์ค่ะ และที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะพี่แป้งเรียกว่าบึงพลานชัยค่ะ ตั้งอยู่ในบริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ดเป็นสวนสาธารณะใจกลางเมืองค่ะ และยังมีศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศูนย์รวมจิตใจของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดที่ไม่ว่าแขกไปใครมานะคะ จะต้องมากราบไหว้สักการะที่นี่เลยค่ะพี่แป้ง
ค่ะคิตตี้นะคะ นอกจากนั้นนะคะ ใกล้ๆกันกับที่คิตตี้ได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นะคะ เรายังมีแลนด์มาร์คแห่งใหญ่แห่งใหม่ของภาคอีสานเลยนะคะ ซึ่งนะคะใครที่จะมาจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็อย่าลืมนะคะมาเช็คอินที่จุดนี้นะคะ นั่นก็คือหอโหวดร้อยเอ็ดหรือร้อยเอ็ดทาวเวอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะเป็นอาคารสูงนะคะ แห่งเดียวในโลกเลยนะคะ ที่เป็นเครื่องดนตรีนะคะ และยังเป็นเครื่องดนตรีพื้นเมืองประจำจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราสองคนนะคะ จะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปชมภายในเลยค่ะคิตตี้ว่าภายในข้างในมีอะไรบ้าง แต่ละชั้นเป็นยังไง เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ ไปกันเลย เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ ชมชั้นแรกเลย ซึ่งชั้นที่1นะคะ บริเวณภายนอกตัวอาคาร จะเป็นลานกิจกรรมรอบตัวอาคารค่ะ ส่วนภายในจะเป็นส่วนของสำนักงาน ห้องควบคุมระบบ ห้องประชุม ห้องรับรอง และยังมีจุดบริการห้องน้ำสาธารณะที่น่าภูมิใจนำเสนอมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะพี่แป้งมาถึงหอโหวดร้อยเอ็ดทั้งที ไงแวะเข้าห้องน้ำซะงั้นนะคะ
ก็เพราะว่าห้องน้ำสาธารณะที่นี่นะคะ สะอาดปลอดภัยเป็นไปตามมาตรฐานสากลเลยค่ะคิตตี้ ใครที่มาวิ่งออกกำลังกายในช่วงเช้านะคะ สามารถแวะใช้บริการที่ห้องน้ำสาธารณะของเราบริเวณชั้นหนึ่งได้เลยค่ะ พอห้องน้ำสาธารณะบริการให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวฟรี
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ชั้น 2 นะคะพี่แป้งจะเป็นจุดบริการต้อนรับค่ะ ซึ่งจะเป็นจุดแรกที่ทุกท่านจะได้พบกับการตกแต่งภายในที่ตื่นตาตื่นใจืแน่นอนค่ะพี่แป้ง
อ ม
และเรายังมีประชาสัมพันธ์นะคะ ที่พร้อมให้ข้อมูลแนะนำในการเที่ยวชมค่ะ อีกทั้งนะคะ เรายังมี Exhibition เล่าขานตำนานเครื่องดนตรีโหวตค่ะ จุดถ่ายภาพเช็คอิน ของที่ระลึกสุดอินเทรนด์สุดเก๋ค่ะ ภายใต้ลิขสิทธิ์หอโหวดที่จะจำหน่ายที่นี่เพียงที่เดียวค่ะ
ต่อกันด้วยที่ชั้น 3 เลยค่ะคิตตี้บอกได้เลยนะคะว่าสายชิลนะคะไม่ควรพลาดค่ะเพราะที่ชั้นนี้นะคะมีจุดบริการ coffee shop สามารถนั่งจิบกาแฟแบบชิคๆ cool ๆได้รวมไปถึงนะคะจุดจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองของดีเมืองร้อยเอ็ดนะคะบอกได้เลยอีกแล้วค่ะว่ามาที่นี่ครบจบที่เดียวค่ะ
ส่วนสายกินอย่างน้องนะคะพี่แป้ง love มากค่ะกับชั้น 4 ภัตตาคารลอยฟ้า สุดหรูสุดโรแมนติกบรรยากาศดีเลิศแน่นอนค่ะ ที่จะมีทั้งแบบ indoor และ outdoor เลยค่ะ
โอ้โหคิตตี้คะแค่จุดเริ่มต้นยังว้าวขนาดนี้เลยค่ะอยากรู้แล้วสิคะว่าชั้นต่อๆไปจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ต่อไปนะคะจะพาทุกท่านไปชมยังกับชั้นข้างบนที่ทุกท่านรอคอยค่ะซึ่งข้างบนนะคะเราจะสามารถเห็นวิวเมืองร้อยเอ็ดแบบ360องศาเลยทีเดียวค่ะอดใจรอไม่ไหวแล้วค่ะคิตตี้เดี๋ยวพาทุกท่านนะคะวาร์ปไปทางลิฟต์ไปชมข้างบนเลยดีกว่าค่ะ
ซึ่งลิฟต์ของเรานะคะจะเป็นลิฟต์ความเร็วสูงค่ะ ภายในตกแต่งด้วยจอ LED ที่เมื่อเราเข้าไปนะคะพี่แป้งจะเสมือนอยู่ในลิฟต์แก้วค่ะ เราจะเห็นวิวมุมสูงของจังหวัดร้อยเอ็ดทั้งกลางวันและกลางคืนเลยค่ะ
นี่ขนาดแค่ในลิฟต์นะคะ
แน่นอนค่ะ เพราะหอโหวดร้อยเอ็ดเรามีของค่ะ
ถึงแล้วค่ะคิตตี้ชั้นที่ทุกคนรอคอยนะคะและนี่ก็คือชั้นที่28นั่นเองค่ะคิตตี้ชั้นนี้มีอะไรบ้างคะ
ชั้นที่ 28 นะคะพี่แป้งจะเป็นพื้นที่โล่งให้เช่าจัดงานเลี้ยงงานอีเวนต์งานสัมมนาได้หมดทุกงานเลยค่ะ แต่งงานหรือยังคะ
ยังค่ะ
มามั่นชั้นนี้เลยค่ะพี่แป้งรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าจากมุมนี้นะคะพี่แป้งเราจะมองเห็นบึงพลาญชัย ซึ่งในตัวเกาะกลางบึงพลาญชัยนะคะ จะเป็นรูปแผนที่ประเทศไทยค่ะพี่แป้งและโอบล้อมไปด้วยหัวใจค่ะ และเรายังมีท่ากระทงที่มีเลข 101 เป็นชื่อจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
คิตตี้คะเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ชั้น 29 เลยค่ะ ซึ่งชั้นนี้นะคะก็เป็นชั้นที่เหมาะกับคนรุ่นใหม่อย่างแป้ง ที่ต้องการความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการทำงาน หรือสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในที่พื้นที่ co-working space ค่ะ ซึ่งมีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน อีกทั้งยังมีห้องน้ำนะคะ บริการสำหรับคุณผู้ชาย และคุณผู้หญิงแบบวิวหลักล้านเลยค่ะคิตตี้
ขนาดชั้น 29 ยังวิวหลักล้านขนาดนี้ชั้นถัดไปจะขนาดไหนคะเนี่ย ไปกันต่อที่ชั้น 30 ค่ะ กับภัตตาคารลอยฟ้าสุดเลิศสุดหรู ที่รับรองเลยนะคะว่าถ้าพาคนพิเศษมาดินเนอร์ชั้นเนี้ย ประทับใจโรแมนติกแน่นอนค่ะพี่แป้ง
ถึงแล้วค่ะคิตตี้ชั้นที่ 31 นะคะ ซึ่งชั้นนี้นะคะก็จะเป็นจุดชมวิวแบบ indoor ที่สูงที่สุดค่ะ ที่จะพาทุกท่านนะคะ เปิดมุมมองใหม่ๆ ทัศนียภาพใหม่ๆของเมืองร้อยเอ็ดแบบ 360 องศาเลยค่ะ และพิเศษนะคะยังมีจุดบริการกล้องส่องทางไกล เชื่อไหมคะว่าในวันที่บรรยากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสเนี่ยสามารถมองไปเห็นถึงพระมหาเจดีย์ชัยมงคลค่ะคิตตี้
ระยะทางเท่าไหร่คะพี่แป้ง
80 กิโลเมตรค่ะ
โอ้โห
บอกเลยนะคะว่า สายถ่ายภาพไม่ควรพลาด
ชั้นที่ 32 นะคะพี่แป้งก็จะเป็นอีกชั้นสำหรับชมวิวบางส่วนค่ะ แต่ชั้นนี้นะคะเราจะเพลิดเพลินไปกับการตกแต่งภายในที่สุดแสนจะทันสมัยค่ะพี่แป้ง รับรองว่าถ่ายรูปได้ทุกมุมไม่แพ้ชั้นใดเลยค่ะ
ค่ะคิตตี้ในส่วนที่ชั้น 33 ค่ะคิตตี้เราจะพาทุกท่านย้อนอดีตค่ะ
ย้อนไปไหนคะ
ย้อนตามรอยสาเกตนครค่ะ ชมพิพิธภัณฑ์เมือง ซึ่งจัดแสดงผ่านสื่อผสมที่ทันสมัย บอกเล่าสะท้อนวิถีชีวิตเรื่องราวของชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ตั้งแต่อดีต ปัจจุบันและก็อนาคต รวมทั้งหมด 11 ตอนด้วยกันค่ะ ในบรรยากาศแบบลอยฟ้า 360 องศาค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ และจุดที่เราสองคนยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นจุดชมวิวแบบ outdoor 360 องศาค่ะ บริเวณชั้นที่ 34 ซึ่งในอนาคตนะคะ เราจะมีกิจกรรม Extreme นั่นก็คือ Zip Line Tower Jump ค่ะพี่แป้ง บนความสูง 101 เมตร เราจะโรยตัวลงไปในเกาะกลางบึงพลาญชัยกับระยะทาง 350 เมตรค่ะ
เดี๋ยวค่ะทุกคนของแป้งนะคะ มีทีเด็ดยิ่งกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวตามแป้งมาเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะทุกคนและนี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์ของหอโหวดร้อยเอ็ดหรือร้อยเอ็ดทาวเวอร์ค่ะ นั่นก็คือสกายวอล์ก และใครนะคะที่ไม่กล้ามายืนแบบพวกเราสองคนนะคะ ก็สามารถนะคะไปสูดกับอากาศบริสุทธิ์โดยรอบได้ค่ะคิตตี้ และตรงชั้นนี้นะคะเราก็สามารถมองไปเห็นนะคะ ศาสนสถานถึง 11 แห่งด้วยกันค่ะ เดี๋ยวพักความน่าตื่นเต้นไว้ตรงนี้ค่ะคิตตี้ เดี๋ยวแป้งจะพาทุกท่านนะคะ ไปต่อกันที่ชั้น 35 ค่ะ ซึ่งเป็นยอดโดมนะคะ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธมิ่งเมืองมงคล พระพุทธรูปประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ที่สร้างเมื่อสมัยพญาขัตติยวงศาเจ้าเมืองร้อยเอ็ดคนที่2ค่ะคิตตี้
ถือได้ว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนร้อยเอ็ดทาวเวอร์ของเราค่ะ ที่จะได้กราบสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสมือนอยู่บนสรวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ค่ะ ด้วยการนำเสนอสื่อมัลติมีเดียวิดีโอแบบ mapping theater ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคิตตี้ พาทุกท่านนะคะ ทัวร์ครบทุกชั้นในเวลาเพียงแค่น้ำจิ้มแค่นี้ เวอร์วังอลังการพอไหมคะซิด
สุดปังมากค่ะพี่แป้ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันคงไม่เท่ากับทุกท่านมาเห็นด้วยตามาสัมผัสด้วยตัวของทุกท่านเองค่ะ ว่าหอโหวดร้อยเอ็ดของเรานั้น สุดปังอลังการเวอร์วังเหมือนที่เรา present ไว้หรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะ และยังไงนะคะก็ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามข่าวสารต่างๆนะคะ ผ่าน Facebook Fanpage นะคะ Roi Et Tower ค้นหาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ Roi Et Tower นะคะ ซึ่งพวกเราสองคนนะคะ ก็จะอัปเดตกิจกรรมต่างๆ ในอนาคตนะคะ ผ่าน Facebook Fanpage นี้ค่ะ อย่าลืมมาพบกับพวกเราได้ที่ Roi Et Tower สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ